สวัสดีครับ ผมสุวัฒน์เกือนเพชรนะครับวันนี้มา unbox นะครับเอฟเฟกประเภท preamp นะครับ จากค่าย TC Electronics นะครับ ซีรีส์ Ampworx นะครับ เป็นซีรีส์วินเทจนะครับ ตัวนี้ชื่อรุ่น Jims 45 นะครับ จำลองจากหัวแอม Marshall นะครับ Pixie นะครับ น่าจะเป็น Marshall Pixie นะครับ กล่องก็เป็นอย่างนี้ ยังไม่ได้เปิดกล่องนะครับ ก็ดีไซน์สวยงามเหมือนเดิมครับกล่องนะครับ สีขาว แล้วก็มีรายละเอียดนะครับ ข้างๆนี้ก็บอกรายละเอียดนะครับมาจำลองมาจากตู้ 1965 นะครับ น่าจะ Marshall แล้วนะครับ ก็เป็นมีตัว Pre Post Boost นะครับ ตรงนี้ด้วย ก็ไม่มีรายละเอียดอะไรมากมายนะครับลองแกะดูว่าข้างในจะมีอะไรบ้างนะครับในซีรีส์นี้จะออกมาทั้งหมดเลยนะครับ 6 รุ่นนะครับ เดี๋ยวผมจะ unbox ให้ดู มีโอกาสจะ unbox ให้ดูทุกรุ่นนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะลองเสียงให้ฟังด้วย ก็เริ่มแรกนะครับ มีคู่มือนะครับ การ setup คร่าวๆนะครับ แล้วตัวเครื่องนะครับก็วัสดุก็ห่อมาอย่างดีนะครับ โฟมกันกระแทกนะครับที่แถมมามีสาย USB นะครับ เป็นหัวแบตเดิมนะไม่ใช่ Type C แบต USB ทั่วไปนะครับ แล้วก็ตัวรองพื้นนะครับ ติดที่หลังเอฟเฟกต์นะครับ ก็สติ๊กเกอร์หนึ่งอันแกะเครื่องดูกันนะครับ ก็ประมาณนี้ตัวเครื่องนะครับ ดูหน้าตากัน ว่าจะให้ feeling เหมือนปรับจากหัวแอม Marshall จริงไหมหน้าตานะครับสำหรับคนที่ซีเรียสเรื่องของอยากได้เสียงที่เป็นมาจาก original ของหัวแอมแต่ละรุ่นครับเอฟเฟกต์ยี่ห้อ TC รุ่นนี้ก็แนะนำให้ใช้งานนะครับ เพราะว่าเสียงค่อนข้างจะเหมือนเลยหน้าตาก็ประมาณนี้สวยงามนะครับ วัสดุเป็นสีดำด้านๆนิดนึงนะ ปุ่มนี่เห็นปุ๊บรู้เลยเป็น Marshall นะครับเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยเนาะปุ่มหมุนก็จะมีแบบสากๆมือนิดนึง feeling การหมุนก็ไม่แข็งแบบว่าไม่แข็งไปหรือว่าไม่ลื่นไปนะครับ ข้อดีของมันก็คือเวลาเราเอาวางบนบอร์ดเนี่ยเผื่อเท้าไปโดนมันจะได้ไม่ปรับนะครับ เพราะว่าพวกนี้มัน save ไม่ได้นะมันเหมือนตู้แอมเลย คือเราปรับยังไงก็จะเป็นไปตามนั้นนะครับ Channel ก็เป็น AB นะครับ จะเป็น Clean กับแตกน้อยอยู่ที่เราตั้งนะครับ boost ก็เป็น boost นี่ทำได้2หน้าที่นะครับ ก็คือถ้าเราเป็น pre เนี่ย เราตั้ง boost gain ไว้เยอะๆเนี่ย มันจะเป็นการ boost gain ขึ้นมา แต่ว่าเอาเป็นโพสเนี่ยเหมือนกับ boost ความดังนะครับ ตัวนี้เป็น Presence ย่านแหลมนะครับ ปรับได้เนาะ ก็กินไฟ เห็นไหม9โวลต์300 MA เหมือน ทั่วไปนะครับ บวกคร่อมลบนะ เวลาเพื่อนๆเราไปใช้งานกับบอร์ดเอฟเฟกก็ดู ให้ดีตรงนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรครับ ภาค in ก็ in กีตาร์เขาเอาตรงนี้จะไม่มีเสียงของ cab sim หมายความว่าเพื่อนๆใช้ตัวเนี้ยเป็นเสียงแตกได้นะ แล้วก็ถ้ามีตู้แอมจริงๆ ก็เอาจากเนี้ยไปเข้าที่ตู้แอม input เลยไม่ต้อง return นะครับ แต่ถ้าตรงเนี้ย อาจจะต้องเข้าที่มิกเซอร์หรือว่าเข้า return ก็ได้นะครับ แนะนำให้เข้ามิกเซอร์เนาะหรือว่าอัดเสียงเข้า sound card ใช้ตัวนี้ เพราะว่ามันจะจำลองตัว cab มาให้ ทีนี้ cab แต่ละรุ่นนะครับ มันก็จะ เป็นตัวที่ เป็น match กับหัวแอมแต่ละประเภทนะครับ อย่าง Marshall น่าจะเป็นตู้4คูณ12หรือ2คูณ12นะครับ เป็น cab ของเขาเนาะ นี่ก็ phone นะลูกหูฟังตรงนี้ วัสดุดีเหมือนเดิมครับไอ้นี่ไว้ติดกันรอยเนาะ หรือว่ากันลื่นอะนะครับ นี่ก็ประมาณนี้เนาะ unbox นะครับ เดี๋ยวเสียงเป็นไง เดี๋ยวมารอชมกันคลิปหน้าครับผม ขอบคุณครับ